สวัสดีค่ะ พบกับ Uaey Ai นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เราพามาดูที่ดินแปลงนี้กันนะคะ มีพื้นที่ประมาณ สิบสี่ ไร่ ตั้งอยู่ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ท่านที่กำลังมองหาที่ดินใกล้ทะเลไฟฟ้าพร้อม น้ำประปาพร้อมนะคะ อยากซื้อเก็บไว้ที่นี่เหมาะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยห่างจากหาดไม้ขาวเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้น ส่วนตึกด้านซ้ายมือที่เราเห็นเป็นไม้ขาวปาล์มบีชรีสอร์ทค่ะ ที่ดินของเราจะเป็นที่ราบเรียบแบบนี้ทั้งแปลง สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างก็ได้หรือซื้อเก็บไว้ยาวๆ ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ มาดูในส่วนของการเดินทางค่ะ ที่นี่เรียกได้ว่าเดินทางสะดวก เพราะว่าทางทิศเหนือของเราจะติดถนนสาธารณประโยชน์ และทางทิศใต้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะห่างจากสนามบินภูเก็ตเพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้น ใช้เวลาขับรถประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที อีกทั้งยังใกล้สนามกอล์ฟบลูแคนยอนคันทรีคลับนะคะ ระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาขับรถประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงแล้ว เพื่ออยากจะไปไดรฟ์กอล์ฟ การเดินทางก็สะดวกมากแค่ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้ใกล้ชุมชน ใกล้โรงเรียนไม้ขาว มีมินิบิ๊กซี ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์ชีพอยู่ในเขตระยะ หนึ่ง กิโลเมตรอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่รายล้อมไปด้วยร้านค้าร้านอาหารหลากหลาย สามารถเลือกได้ตามความต้องการ ภาพรวมที่ดินทั้งหมดประมาณ สิบสี่ กว่าไร่ตามที่ได้แจ้งข้างต้น ขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียว ห้า หลังค่ะ ติดกับถนนทิศเหนือนะคะ และนี่คือภาพวิวทะเลด้านบนค่ะ สวยมาก ทะเลที่นี่น้ำใส หาดทรายขาว เหมาะแก่การมาพักผ่อนอย่างยิ่ง และที่สำคัญที่สุดนอกจากบรรยากาศดีแล้ว อากาศที่นี่ยังดีตลอดทั้งปี ไม่มีหมอกควัน ไร้ พี เอ็ม สองจุดห้า มีลมตลอด สามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ อีกทั้งจังหวัดภูเก็ตยังเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ทำให้นักลงทุนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีความสนใจที่จะมาลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดภูเก็ตกันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูถนนสาธารณประโยชน์ที่อยู่ทางทิศเหนือกันสักเล็กน้อยนะคะ จะเห็นได้ว่ามีรถสัญจรไปมาตลอดทั้งวัน ดูภาพมุมสูงใกล้ๆ เข้ามาอีกนิดที่ดินของเราจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แล้วก็มีการปลูกพืชต่างๆไว้เล็กน้อยเพื่อคุมดินไม่ให้ดินว่างเปล่ามากเกินไป จากที่กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยมากแปลงหนึ่งนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่า หนึ่ง เอ่อ ที่ดินเรียบไม่ต้องปรับหน้าดิน สอง อย่างที่กล่าวไปแล้วในตอนต้นนะคะ คือใกล้ทะเล ใกล้แหล่งชุมชน แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวนะคะ และสามก็เดินทางสะดวกค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูที่ดินก่อนได้ค่ะ หรือจะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์เอื้อยค่ะ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สอง สาม สอง นะคะ และเอื้อยจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไลน์ ไว้ที่มุมขวาของวิดีโอนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ที่อยากจะฝากกันไว้ เอ้ยมีภาพโฉนดที่ดินนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ท้ายคลิป เผื่อใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถไปดูได้ที่ท้ายคลิปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ